ก็ยุ่งหรอกทำอะไรเนี่ย
มันบ้าน ไม่มันก็ชุดนอนธรรมดา
เดี๋ยวนายไปหา
อืม
ดอยใช่ไหม
ใช่ดอยจะคุยกับฉันอะ นายรอฉันไหมหรือว่านายจะไปไหน
เออจะไปได้เล่นก็ได้จะ
เออ เออฮะ อ่าฮะขอโทษนะ จะไม่ไปไหน ในดวงใจ ซึ่ง เออยังไม่ได้งอแงเลยนะ คือยังไม่ได้งอแงเลย สาระกันสิ โอเค เย่มาแล้ว ฉันมีฟัง เย่เย่เย่ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว ได้ไหนวะ เฮ้ย โอเค มาละ
เหมือนชมรมนายจะได้รับการอนุมัติแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยินดีด้วย
สวย
น้อยได้แล้วนะ
เชียร์ไม่สูญเปล่าเว้ยที่กูขายปืนไป
เงินแก๊ง
เอา
ยอมขายปืนเพื่อชมรมเลยนะเนี่ย
ดอยว่าไงนะ
เออ ก็ กูคงไม่ได้อยู่กับพวกมึง แล้วจริงๆวะ
พูดอะไรเนี่ย
ไม่ร้องเพลงด้วยกันเหรอ
เมื่อวาน เออเมื่อวานก็จบแล้วนี่เมื่อวาน
กูอยากอยู่กับพวกมึงเว้ยกูอยากทำตามสัญญาเว้ยแต่ว่า หลังจากผ่านคืนนี้ไปกูต้องตายแล้วเว้ย
ฮะ
เออ
อีกทีดิ
กู วันนี้คือวันสุดท้ายที่กูได้มีชีวิตอะ
แต่ตายเลยเหรอ
คือกูไม่ได้เป็นมนุษย์เหมือนพวกมึงอะบางคนก็รู้แล้วกูบอกไปแล้วร่างนี้ก็ไม่ใช่ร่างที่กูใช้ชีวิตอยู่มันมีอายุขัยของมัน กูก็ไม่รู้ว่า มันจะเร็วขนาดเนี้ย ก็แค่นั้นแหละ ก็กูไม่ขอแล้วหรอก กูอยากมาบอกพวกมึงแค่นี้แล้วก็อยากให้รู้ไว้เฉยว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่พวกมึงจะได้เห็นกูละ อยากจะให้อยู่ด้วยกันได้เยอะเล่นด้วยกันได้เยอะเพราะว่ากูก็อยากจะจำพวกมึงไว้เยอะๆที่สุดเท่าที่แบบ กูจะจำได้อะ
ฮะ
นี่กูทำอะไรไม่ได้จริงๆจบวันนี้ไปยังไงกูต้อง หายไปอะ
นายโปรดิวเซอร์เรานะ
กูรู้กูอยากอยู่กับพวกมึงมากเลย คือถึงกูจะมีน้อยใจบ้างอะแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า ทุกวินาทีที่กูก้าวขาเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่ที่ได้เจอไอ้โฟร์โมสได้มาเจอมาคัสได้มาเจอพวกมึงทุกคน กูแม่งโคตรมีความสุขเลยเว้ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียว พวกมึงคือเพื่อนกลุ่มแรกในชีวิตกูเลยด้วยซ้ำ มันทำให้กูได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพ หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนเพื่อนต้องทำอะไรบ้างเพื่อนมีความสุขแบบไหน กลุ่มเพื่อนที่ดีมันเป็นยังไง กูได้รู้จากพวกมึงอ่ะ นี่กูขอบคุณมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าพวกมึงเข้าใจกู แล้วก็วันนี้ใช้เวลากับกูให้เต็มที่ กูจะจำพวกมึงไป จนกว่า กูจะหายไปเลย รักพวกมึงนะเว้ย มามามา กอดกอดกอดดอยกอดดอยหน่อย ลุมกอดดอยหน่อย ลุมกอดดอยหน่อย กอดกอดกอด ดอยทำอะไรไม่ได้จริงๆว่ะเพื่อน
มันไม่มี วิธียื้อเลยเหรอวะ
ๆมันผิดที่ดอยก็แหละ ดอยเป็นคำสาปอะร่างนี้มันต้องเจอกับคำสาปอะไรมากมายเลยซึ่งดอยพยายามแล้ว ดอยทนมันไม่ไหวจริงๆ แล้วจบวันนี้ไปมันก็ ร่างนี้ก็คงต้องแหลกสลายไปอะ ดอยทำอะไรไม่ได้จริงๆเว้ย กูไม่อยากให้คิดกันเยอะเพราะว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆอยากให้คิดแค่ว่า วันเนี้ยเราจะใช้เวลากันยังไงให้คุ้มค่าที่สุด
ประกาศรุ่นน้องแป๊ะเป็ดทุกคนรวมตัวประชุมเรื่องชุดนอน แค่นี้แหละ
อันนี้เป็นของขวัญจะให้นะ
โอเคใช่ไหมเนี่ย
โอเค กูด้วยแหละว่าสักวันหนึ่งกูก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ แต่แค่ไม่คิดว่ามันจะไวเท่านี้มาก่อนอะ ขอแค่พวกมึงมาวิ่งเล่นกับกูวันนี้เยอะๆกูก็พอใจละ จริงกูควรตายไปตั้งนานแล้วด้วยซ้ำอะ อยู่มาได้เท่านี้ได้มาเจอพวกมึงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิตกูแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร มัน
โอเคนะ
ใช่ไหม
กู ทำอะไรไม่ได้วะ ใครจะอยากตายวะ ไป
ดอยดอย อันนี้ซื้อให้ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าบ้านวัวก็ได้
อ๋อขอบคุณมาก
ไม่ได้คุยไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่า ก็
เชี่ย
ขอบคุณที่นับเป็นเพื่อนนะ
อืมได้ได้ไปพวกมึงไปบ้านเป็ดก่อนปะล่ะเขาเรียกรวมอ่ะ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันทีหลัง
ได้ได้
อืม
คิดมากปะเนี่ย
ไม่ว่าหรอก กูทำใจไว้ตั้งนานแล้ว
ประกาศประกาศเรียกประชุมนักเรียนบ้านไก่ณบ้านไก่ณเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ขอย้ำว่าในบ้าน
คือกูจะไม่ได้เจอมึงใช่ปะ
ก็ ไม่ได้เจออีกแล้วอะ วิญญาณกูอาจจะยังลอยอยู่สักที่หนึ่งละมั้งแต่ว่าร่างกายนี้มันก็ ต้องเน่าเปื่อยไปอ่ะ กูยื้อมันมานานละ
กูจะจำไว้แล้วกัน
แต่กูจะจำพวกมึงทุกคนไว้เหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวมาวิ่งเล่นด้วยกัน ใช่ไหมพวกมึงทุกคนเลย
เดี๋ยวมาละ
เออ
รุ่นพี่เรียกละ สวัสดี
โอเค เนี่ยไปตามบ้านก่อนแล้วกันแล้วก็เรากลับมาเล่นด้วยกันอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม
ไม่เอา
หืม
กลับบ้านไหม
ไปรอที่บ้านวัวกันก็ได้
นายจะอยู่นี่เหรอ
ไม่ฉันฉันฉันก็จะไปด้วยอยู่บ้านอะไรอ่ะแต่ล่า
ไปเลยพี่ อยู่บ้านควาย
อะไรนะ
อยู่บ้านควาย
เออ
จะไปด้วยกันนี่แหละ
ไปทางเดียวกันนี่ไป
ทานอยู่ไหมเนี่ย
ไปเลยไป
ไปทานอยู่ไหมเนี่ย
ไปตอนนี้เลยเหรอ
เขาไปแล้วเขาไปหมดแล้ว
ต้องกินข้าวก่อนนะ
แต่ดาสิฉันก็ไม่อยากตายหรอก
ไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ
ไม่มีนะ ดอยก็อยากเป็นเพื่อนกับใต้ล่านานๆเลย
ไม่รู้จักนายเลย
ไม่มีคน
ไม่เป็นไรมันยัง อุ๊ยจริงเหรอ ดอยยังไม่ตายตอนนี้ซะหน่อย เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
คืนนี้นี่ เยอะตรงไหนล่ะ
ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ ตั้งวันหนึ่งเลยนะ
เออ
ดอยมาอยู่ที่นี่กี่วันเอง
โคตรน้อยอ่ะอยากอยู่สัก อยากอยู่ตลอดไปอ่ะ
ถึงวัน ก็ยังเยอะอยู่ดี
อยากอยู่กับดอยตลอดไปอ่ะ
ใช่ใช่ยังมีเวลาอยู่ก็อย่าเพิ่งมาคิดมาก คิดแค่ว่าจะใช้เวลาไงให้เต็มที่ก็พอละ
พักกินข้าวก่อนไหม
หึ นั่นแน่ โอเคไม่น่าเป็นแล้วเนาะ sorry นะทุกทุกคน sorry นะ ไลท์ไม่หลุดใช่ไหม ใช่แหละ ไลท์ไม่หลุดใช่ไหม อะไรก็ได้ที่ ไลท์หลุด อะไรก็ได้ที่ไลท์ไม่หลุด โอเคอะไรไม่หลุด อะไรไม่หลุดนะ